สวัสดีครับพบกับ Sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวไทยคนนี้ก่อนครับสำหรับน้องไก่วิมลรัตนพันธ์ที่ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆถ้าดูตามสถิติของเธอในการแข่งขัน SV League ญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าตัวน้องไก่เนี่ยขึ้นสถิติของทางฝั่ง SV League ในเรื่องของสถิติต่างๆถึง2สถิติด้วยกันแต่ว่าเกมรุกเนี่ยอาจจะยังไม่เท่าไหร่นะครับที่ขึ้นเลยก็คือเรื่องของเกมบล็อกซึ่งเมื่อนัดล่าสุดเนี่ยบล็อกไปถึง8ลูกทำให้อันดับเธอขึ้นมาเลยรวมไปถึงเรื่องของการเสิร์ฟที่เรื่องนี้ผมเคยบอกนะว่าน้องไก่เป็นคนที่เสิร์ฟดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าเสิร์ฟกดดันได้ดีมากๆเลยทีเดียวทำให้น้องไก่เนี่ยมีชื่อตามนั้นเลยส่วนนักกีฬาคนอื่นแน่นอนว่าถ้าเรียงตัวเลยก็ยากเพราะว่าอย่างบุ๋มบิ๋มเนี่ยก็คือเพิ่งมาเล่นนะครับแล้วก็เพียวก็สถิติอาจจะยังไม่ดีมากด้วยความที่เป็นหัวเสาอยู่ในทีมเล็กนะครับค่าสถิติหรือจำนวนการทำแต้มก็คงจะลำบากนิดนึงส่วนเตยหัตถยาก็เป็นตัวสำรองโดยส่วนใหญ่นะครับ ยูฟ่าก็เจ็บไปแล้วส่วนแนนจริงๆแนนเนี่ยสถิติดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการรุกการรับแต่ว่ามันไม่ขึ้นให้เพราะว่ามันจะมีเกณฑ์ที่ว่าต้องเล่นให้ได้จำนวนก็คือจำนวนอย่างเรื่องของการตบอะไรเนี้ยต้องได้มากกว่าจำนวนเซตที่เล่นคูณ3แล้วก็มีการลงเนี่ยประมาณ 60-70% ขึ้นซึ่งแนนอย่างที่เราทราบนะครับว่าลงสัปดาห์หนึ่งเนี่ยประมาณครั้งเดียวเท่านั้นเองดังนั้นค่าเฉลี่ยของแนนที่ลงให้กับทีมเนี่ยประมาณสัก 50-60% ก็เลยไม่เข้าเกณฑ์นั่นเองแล้วก็ที่เหลือก็มีเล่นบ้างลงบ้างดังนั้นก็จะมีไก่คนเดียวที่ ค่าสถิติอะไรต่างๆแล้วก็เพียวนะครับที่ จะโดนนับแบบชัดเจน ส่วนบุ๋มบิ๋มแนนเตยยูฟ่านุสลาเนี่ยดูแล้วน่าจะเกณฑ์มันยังไม่ถึงด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเป็นนิมิตหมายที่เราเนี่ยเริ่มเห็นชัดแล้วว่าใครจะขึ้นมาแทนแล้วก็เป็นกำลังหลักของเราในอนาคตได้ เห็นอายุอย่างนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าน้องไก่เล่นSV League มาเป็นฤดูกาลที่3แล้วโดยฤดูกาลแรกก็เล่นให้กับโทเร่แอโร่ฤดูกาลต่อมาก็เป็นกุมมะฤดูกาลที่3ก็อารันมาเละ ลีลาการเสิร์ฟดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูสถิติกัน พูดถึงการทำแต้มนะครับเป็นโลซันกี้จากกุมมะซึ่งนักกีฬากุมมะปีนี้ไม่ธรรมดากลายเป็น big team ได้เลย609นะครับห่างจากซาเมดี้ที่มีแค่500เองแมคเคนซี่เมย์488ฟานเฮกครับ463สติ๊กลอต446ส่วนเปอร์เซ็นต์การตบสูงนะครับเป็นอายากะอารากิ 51.6 เบียนบัตเลอร์ก็ยังถือว่าดีนะครับแต่อาจจะน้อยกว่าคราวที่แล้ว 48.9 โทโดโรวา 48.6 แล้วก็หัวเสาครับบีหลังครับขออภัยบีหลังบาลเดสจาก PFU 48.5 นอคาลอครับก็ยังเจ๋งเหมือนเดิม 48.5 คราวนี้มาดูการเสิร์ฟครับแมคเคนซี่เมย์ 17.1 จูเลียสโลเฮาส์การโลเฮาส์หรือโลฮุยก็ไม่ทราบนะครับอ่านโลเฮาส์แล้วกัน 15.8 16.8 มียูชิมุระยุกะ 15.6 คาติโน่ 15.6 แล้วก็ ไอริสโชเทนครับ 15.5 ส่วนวิมลรัตน์นะครับ ถือว่าทำสถิติได้ดีเลยคือ 15.3 อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ได้ขึ้นมาระดับ top ของ 2 สถิติก็คือการเสิร์ฟอันหนึ่ง นิดเดียวนะครับ แต่ถือว่าดีมากๆ ไม่งั้นก็จะขึ้น top five แล้ว คือจริงๆเนี่ยถ้าย้อนไปเมื่อวันเสาร์ตอนที่จบวันเสาร์เนี่ยไก่ อยู่อันดับ 5 อยู่นะครับ แต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ย เกมเสิร์ฟของไก่เนี่ยประมาณ 7.3% ก็เลย drop ลงมานิดนึง ดูการบล็อกนะครับ คนนี้นี่ไม่ธรรมดาหลายฤดูกาลแล้วสำหรับ ยามากุจิ 0.92 เลยสำหรับฤดูกาลนี้สูงมากๆ นี่ถ้าได้ตัวมาก็ดีนะคือเป็นคนที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้จักแต่สถิติของยามากุจิเนี่ยตั้งแต่บีมแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่บีมอยู่กับทีมในคุรุเบะเธอก็ทำได้ดีต่อเนื่อง บัตเลอร์ครับ 0.85 โลเฮาส์ 0.74 วิมลรัตน์ครับ 0.72 ดิมิโทรวา 0.67 ส่วนการรับเสิร์ฟไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่มีของไทยแน่นอน ยากเพราะแต่ละคนนี่สถิติไม่ธรรมดา จะมี อุรายามะครับของคุรุเบะ ปีนี้คุรุเบะเข้ามาดีจริงๆ อิชิมุระ 53.8 คาวาบะตะของเดนโซครับ 53.2 นากามุระ 51.7 ไดคุโซโนะของ NEC ครับ 51.6 ก็ถือว่าน่าจับตามองสำหรับไก่วิมลรัตน์นะครับ ผมมองว่าฤดูกาลปีนี้เนี่ยในโปรแกรมนานาชาติน่าจะมีโอกาสมากขึ้น เพราะว่า คนที่ลดบทบาทลงไปเลยก็คือเตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับ ร่างกายอาจจะดูไม่ค่อยดีหรือว่าไม่อะไรมากนะครับ รวมไปถึงทางแนนก็น่าจะมีโอกาสได้สลับสับเปลี่ยนด้วยความที่อายุเยอะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ